สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เอ่อ Kamen Rider นะครับทุกคนมาเป็นตัวแบบภาคของ Kamen Rider วีซาร์นั่นเองครับทุกคน มาวันนี้ผมก็จะมาเล่น ตัวเป็น Kamen Rider Black RX ครับทุกคนเป็นตัวที่ผมแบบดูตอนเด็กๆแล้วผมชอบมากเลย โอ้โหแบบว่าตอนที่มันยังชื่อแบบไอ้มดดำนะครับทุกคน ตัวอยู่ช่องเก้าน่าจะถูก นี่ครับผมได้มาเล่นแบบเวอร์ชันเกมแล้ว นี่โอ้ท่าโพสอย่างเท่ครับทุกคนนะ นี่ Kamen Rider Black อันนี้น่าจะเป็นตัวแบบผมไม่ได้ดูครับ <laughs> ผมเลยไม่รู้จักมา แต่เราตอนนี้ผมก็จะมาเล่น Kamen Rider Black นี่เตะทีนึง Rider Kick นี่ Rider Kick อีกรอบนึงเอาไม่โดน โห มา ตูมกด แอล หนึ่ง จะเป็นท่าบอกนะครับทุกคนก็คือมันแบบเป็นท่าคำอธิบายครับทุกคนนี่ Rider Kick ของ Rider Black ครับทุกคน Rider Kick รอบหนึ่งนี่ เตะเตะ แล้วก็เออเออ Rider Kick ไม่ทันนี่ฟันเอาก็ได้ครับทุกคนนี่ Rider Black นี่ก็จะมีแบบดาบลำแสงฟันแบบเท่ๆนี่ มาขอใช้ท่าไม่ตายซะหน่อย ไม่จังหวะนี้โอ้โหเพลงมาอย่างเท่ โอ้เพลงนี้ผมอย่างชอบเลยครับของ Kamen Rider Black RX นี่ ไม่อย่างเท่ครับทุกคนกระโดดเสียบดาบนี่ ตอนเด็กๆนั้นผมรีบตื่นมาดู Kamen Rider Black ตั้งแต่เช้าเลยครับทุกคนเพราะว่ามันจะออกตอนเช้าตอนเสาร์กับอาทิตย์นี่ตูมอย่างเท่ครับทุกคน โอ้เพลงนี้ผมอย่างชอบเลย ตื้อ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  เป็นเพลงที่ผมแบบมันติดหูมากเลยมารอบที่สองครับทุกคน นี่ขอเอาโดนมันต่อยเอ้ยมาโอ้ยจับไม่โดน นี่เอาดาบแทงเอาก็ได้ครับแทงเลยแทงเอาแทงไม่โดน อ่ะจับฟันฟันก็ได้ครับถ้าแทงไม่โดนนี่ เออฟันฟันอะไรสักอย่างครับก็จำไม่ได้เอาโดนตี เป็นสตรองพันน่าจะผมไม่รู้เหมือนกันครับ มันฟังไม่ทันมา Rider Kick ไม่โดน Rider Kick รอบหนึ่งก็ไม่โดน มาขอดาบฟันเอาก็ได้ตานี้ มานี่แทง มาเอาอีกรอบนึง จังหวะนี้ ใส่ท่าอีกครั้งตื้อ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  โอ้อย่างเท่ครับทุกคน เอาดาบออกมา นี่ แทง โอ้เป็นภาพจำของ Rider Black นะครับทุกคนใช้ดาบปิศาจ ไม่ใช่ตัว RX ครับทุกคน จะแบบมันจะมีสองภาคนี่ ตูม ผมชอบแบบเวอร์ชั่นของ RX มากมันใช้ดาบครับทุกคน นี่อย่างเท่ ผมแบบดู kamen rider ครั้งแรกเป็น kamen rider black เนี่ยครับทุกคน คือแบบมันเท่มากเลยแบบ ตอนนั้นเขาแบบตอนเขามาพากย์กันเขาใช้ชื่อว่า kamen rider อะไรวะ ไอ้มดดำครับทุกคน <laughs> ตอนนั้นยังโอ้โหไอ้มดดำแบบโคตรเท่เลย ตอนนั้นเขายังแบบแปลมาผิดครับทุกคน เขาเรียกว่าไอ้มดดำนะ เจอนี่เจอกับใครก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่ได้ดูป้าลองพันอีกครั้งหนึ่ง ไรเดอร์คิกแบบนี้แบบเท่ นี่โอ้โหเอาโดนเอาเอาเอาหมดเท่อะไรกู โอ้โห มันเปลี่ยนคนมาครับ เดี๋ยวผมขอไรเดอร์คิกนี่ เดี๋ยวขออีกรอบนึง โอ้ยเผลอกดผิดเผลอไปใช้สตอมพันอะไรสักอย่าง จังหวะนี้ โอ้ยไรเดอร์คิกไม่โดน เอานี่โดนแล้ว มาขอใส่ดาบแล้วก็ท่าไม่ตายครับทุกคน เอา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 เตะต่อยก็ได้ ฟันเลย นี่จบเลยครับ <laughs> สัตว์เอ้ย เกือบเท่แล้วเซียว ผมเกือบเท่ <laughs> แต่ก็โดนคุมกำเนิด นี่ นี่มึง นี่ขัดกูยังรอยสัตว์ เกือบกูเท่แล้ว นี่ จังหวะนี้ ไรเดอร์คิกรัวๆครับทุกคน ไรเดอร์คิกรัวๆนี่ ไรเดอร์คิกรัวๆ เฮ้ย นี่ดาบฟันเราก็ได้ นี่ จังหวะนี้ ขอไม่พลาด ขอไม่พลาด อย่าพลาดเด้อ ตื้อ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  สักดาบออกมา ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อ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  เพลงโคตรชอบเลย แบบผมชอบทุกอย่างของ Kamen Rider Black เลยครับทุกคน เป็นตัวโปรดของผมเลย นี่ ปิดฉากอย่างเท่ หันหลังและระเบิด ตูม โอ้โห โคตรเท่เลยครับทุกคน ตอนเด็กๆผมดู ตอนเด็กนั้นผมดูแบบแต่ Kamen Rider Black ครับ ตอนนั้นผมหาซื้อแผ่นก็ไม่ได้ <laughs> ตอนที่เขาเอามาขายเป็นแผ่นนะ ผมว่าน่า น่าจะเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวมันเปลี่ยนรอบไปอีกครั้งหนึ่ง ผม ผมเล่นด่านตัวเป็นแบบอะไรวะ เปลี่ยนด่านไปแต่ละครั้งครับทุกคน มา ผมว่าคลิปนี้น่าจะแบบมาเล่นหอมปากหอมคอสักนิดนึงครับทุกคน เพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ผมก็จะกลับมาทำคลิปแบบเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน หลังจากที่ห่างมานาน ถ้างั้นบ๊ายบาย
สามารถสนับสนุนผมได้ทาง คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับทุกคน ไว้เป็นค่าขนมของผมในการทำคลิปนี้ขึ้นมา งั้นไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย